ตรัสว่าจงหลีกเร้นแล้วจักรู้อริยสัจ ภิกขุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจงประกอบความเพียรในการหลีกเร้นเถิด ภิกขุผู้หลีกเร้นย่อมรู้ได้ตามเป็นจริง รู้ได้ตามเป็นจริงซึ่งอะไรเล่า รู้ได้ตามเป็นจริงซึ่งความจริงอันประเสริฐว่านี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจงประกอบความเพียรในการหลีกเร้นเถิด ภิกขุผู้หลีกเร้นย่อมรู้ได้ตามเป็นจริง ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในกรณีนี้พวกเธอพึงทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่านี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้เถิด